กลับมาอีกครั้งกับ Can Go Anywhere Channel นะครับ ช่วงกินอะไรก็ได้นะครับ วันนี้ ทีมงานนะครับอยู่กันริมบ่อนะครับมาเพื่อมาหาวัตถุดิบจากตอนที่แล้วที่เราบอกไปว่าเราจะมีวัตถุดิบเพื่อมาทำอาหารในวันนี้กันนะครับ ซึ่งวัตถุดิบในวันนี้คืออะไรครับพี่เวีย
หอยครับหอยกาบ อันนี้คือหอยกาบนะครับ เป็นหอยน้ำจืดนะครับตัวนี้ครับจะอยู่กับแหล่งน้ำธรรมชาติที่ว่าน้ำสะอาดนะครับ ถ้าน้ำไม่สะอาดนี่เราจะไม่พบเจอเลยครับตัวนี้นะครับ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนครับหอยกาบ
ได้มาแล้วครับ นี่คือวิธีการงมหอยด้วยตีนนะครับผม
ฟองลงมาแล้ว
อ๋อกองเชียร์เป็นไงฮะกองเชียร์ครับ
เก็บมาเยอะๆเก็บมาเยอะ
อ้าวฝั่งนี้ได้ไหมฮะหอย สองตัวแล้วครับผม
หอยกาบก็มันคล้ายๆนี่เนาะเหมือนหอยแมลงภู่เลยนะครับ รสชาติมันก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับคล้ายๆเลยคล้ายๆแบบหอยแมลงภู่เลย แบบนี้เลยครับข้างใน
ครับและนี่ก็คือผลงานของพวกเราที่ไปงมมาเมื่อกี้นะครับ ใช้ทั้งตีนทั้งมือในการหาหอยหอยกาบและหอยขมนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมเราจะทำเมนูอะไรกันครับ
ก็เราได้หอยมาเนาะวันนี้จะทำเป็น2เมนูนะครับ ก็จะเป็นนึ่งหอยนะครับนึ่งหอยผสมสมุนไพรเนาะก็จะใส่พวกสมุนไพรต่างๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็จะมีในอีกเมนูหนึ่งนะครับ เมนูแบบพิเศษเลยก็คือผัดฉ่าหอยกาบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะเป็นออกหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ครับเครื่องปรุงก็มีตามนี้นะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเลยนะครับ ก็มีอะไรก็ใส่ไปนะครับ
โอ้เนื้อตีเลยอ่ะ โอ้มาอ่ะหัวจูบอ่ะ
อันนี้หอยจูบอย่างเดียวเหรอ
หัวจูบมันจะมีตำบลอ่ะ เป็นการทำความสะอาดเปลือกหอยนะครับ เราจะนำใบตะไคร้นะครับ สดๆนะครับ เราจะมาขยี้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ว้าว ขี้โคลนก็จะหายไปนะครับ
นะครับ ก็จะมีตะไคร้ ใบโหระพา ใบมะกรูด ตัวนี้เพื่อจะได้ลดกลิ่นคาวนะครับ และจะได้ทำให้หอยของเรา หอมครับ
หอยหอม
ครับ หอยหอม
เป็นการยัดหอยนะครับ พูดถูกหรือเปล่าเนี่ย
ยัดอะไรใส่หอย ยัดหอยใส่กระบอก
ยัดหอยใส่กระบอกนะครับ
คอมันแห้ง เอาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไม่ลื่นนะครับ เดี๋ยวอาหารจะไม่อร่อยนะครับ เฮ้ย
จุใจจุใจ
ครับก็มาเตรียมเครื่องพริกแกงครับ เอาไว้สำหรับไม่ใช่มาแกงนะครับ เอามาผัดนะครับ ก็จะมาผัดหอยครับ ผัดหอยครับผัดหอยใส่ ตำหอย
เรานะครับ จากที่เราเอาหอยใส่แล้วนะครับ เอาน้ำใส่เติมน้ำนะครับ แล้วเราก็เอามา นึ่งนะครับ นึ่งแบบ เราใช้ไม้ไผ่นะครับ นี่นะครับเราก็จะก่อไฟแบบนี้นะ ถ้าน้ำเดือดเราก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่รู้จะรอแล้วจะทำอะไรสักหน่อย
ทำถ้วยน้ำจิ้มครับผม
อ๋อ อันนี้ถ้วยน้ำจิ้มเสร็จแล้วครับ เร็วไหมครับ สุดใหม่ นะครับเราก็ ยังหยิบมาดูอย่างนี้ครับ อันนี้เราได้แล้วนะครับ มาสังเกตดูข้างในนะครับ มันจะอ้าเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ แปลว่าเราได้แล้วนะครับ เราก็ไปทำจิ้มหรือว่าทำอาหารอย่างอื่นได้เลยนะครับ
นี่นะครับ สวยๆเลยครับผม ตัวยาวมากเลยครับตัวนี้
กลีบโตๆนะครับ ปกติของหอยนะครับ ที่เราเก็บมาสดๆเนี่ย เราต้องขังไว้1 คืนนะครับ เราถึงจะเอามาทำ อาหารนะครับ
ให้
แต่วันนี้นะครับ ที่เราทำก่อนนะครับ เราก็จะมาแกะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราแกะออกนะครับ
ขี้มันออกครับผม
แกะขี้มันออกนะครับ ไอ้ตรงกระเพาะนี้นะครับ
มาดูของเขาทำความสะอาดของเขาด้วย
นี่ ทำความสะอาดนะครับนี่ครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาออกนะครับ
อันนี้มันอ้ายัง
มันก็จะเหลือแต่เนื้อแบบนี้นะครับ นะครับ
โอ้นี่มันอ้า ว่านึกเต้นขี้มันหนัก
พอดีว่า เมนูหอยวันนี้เป็นเมนูหอยเร่งด่วน หลังจากที่เราแกะเมื่อกี้เสร็จเราเอาขี้ออกเสร็จ ตอนนี้เราก็กลับมาลวกอีกทีเพื่อล้างนะครับ เพื่อล้างพวก ดินหรือทรายครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเมนูผัดชาครับผมโอเคครับ
เซ็งจังเลยหอยไม่สุกสักที ไม่รู้เป็นไรหอยเนี่ย หอยนี่มันดื้อด้านจริงๆ เบื่อ ยกดีกว่าระหว่างรอนะครับ หมดไปขวดแล้วอะ โอ้โห อะไรเนี่ย รอหอยเนี่ยดูเครื่องปรุงนี่
กว่าจะได้แดกตาย
ดูขั้นแรกนะครับ ใส่น้ำมันก่อนนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ประมาณ5 ซีซีครับ
มันกะได้แม่นขนาดนั้นเลยนะ
ก็ใส่ เครื่องไปครับ จนให้มันหอมๆนะครับให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ถ้ามีกลิ่นหอมเสร็จแล้วก็ เราก็จะใส่หอยเข้าไป
หอมแล้ว
หอมหรือยัง หอมหรือยัง หอมแล้ว ต้องมีการจามนิดนึงโอ้อันนั้นเวอร์แล้วครับเสร็จแล้วนะครับก็ใส่ หอยนะครับนี่วัตถุดิบของเรา
ทำไมมือต้องสั่นเลยครับผม
รู้จักว่าหอยมันสุกแล้วนะครับ เราจะปรุงแบบอย่างรวดเร็วนะครับ เร็วพอยัง
เร็วมากครับ
นะครับจัดปรุงอย่างรวดเร็ว อันนี้ไม่ได้โกงนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ใส่เครื่องนะครับ เราก็ใส่น้ำมันหอยครับน้ำมันหอยใส่เยอะหน่อยครับนี่ เสร็จแล้วครับ ใส่แป้งให้หมดเลยครับ รับรองเค็มครับ
ถึงจะเค็มแต่ก็เต็มใจ
เต็มใจครับถึงจะเค็ม นี่ครับผงมหัศจรรย์ครับ ผงมหัศจรรย์หนึ่งนะครับตัวนี้ ใส่ไม่ต้องเยอะครับ เนี่ยครับแค่นี้ผงมหัศจรรย์สองครับ เค็มแล้วยังวะ ผงมหัศจรรย์สองครับ ใส่เข้าไปไม่ต้องเยอะครับนะ เสร็จแล้วก็โยนทิ้งไปครับ อ้าวลืม <laughs> ไฮไลท์เลยครับตัวนี้โหระพาครับ มันก็จะหกไปบ้างไอ้ที่หกไปนั่นคือมันเป็นส่วนเกินนะครับ
ไม่ให้ชิมสองตัวหรอกเปลือง
อร่อยครับอร่อย
พอได้ไหมพอได้ไหม
ได้ครับได้
ครับกับข้าวบ้านๆได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม
เผ็ดครับ
ก็เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งเมนูนะครับต่อไปแล้วครับเราก็จะทำน้ำจิ้ม
เฮ้ย
น้ำจิ้ม ถูกแล้ว นะครับก็อีกเมนูของเราเนี่ยก็จะเป็นหอยนึ่งธรรมดาก็จะมาทำกับน้ำจิ้มกันซึ่งน้ำจิ้มของพี่หนุ่มเนี่ยก็จะไม่เหมือนของใครเพราะมันเป็นน้ำจิ้มอะไรนะพี่
สี่รส3 ถึง 4 รส
สี่รส 3 ถึง 4 รส
ฮะ มียังไงบ้างอะ
เปรี้ยว
เค็ม
เผ็ด
อร่อย นี่นะครับส่วนผสมน้ำจิ้มนะครับก็จะมีตามนี้นะครับในรูปภาพนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสูตร3 ถึง 4 รสชาตินะครับ
ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับ หอยที่เพิ่ง ไปงมมาสดๆถือว่า
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีเม็ดทราย ไม่มีดิน ถือว่าผ่านครับ
ต้อมบอกว่ามันไม่ใช่หอยกาบแต่มันคือหอยอะไรนะ
หอยกราบครับผม หอยมารยาทดีครับผม เราจะมาจิ้มกับ น้ำจิ้มสามรสนะครับผม ไม่ใช่สามรสสิครับสี่รสครับผม
3 ถึง 4 รส
เออ
สุดยอดครับผม
เงียบครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเมนูหอยในวันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทำไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ก็ ตอนหน้าจะมีเมนูใหม่อะไรอีกนะครับ ก็ติดตามนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Can Go Anywhere ของเราด้วยนะครับ และรับรองนะครับ ตอนหน้าเมนูเด็ดแน่นอนครับ สวัสดีครับ